คนเรานี่ใจอ่อนเนี่ย เราเห็นคนร้องไห้ก็อยากร้องไห้ตาม เห็นของอร่อยอร่อยก็น้ำลายไหล เขามาด่ามาว่าเราเราก็โกรธเนี่ย เราเกิดมาเราไม่ได้พบกับบัณฑิต เราคบกับสามัญชนทั่วๆไป ที่พากันเอาใจตัวเองเป็นหลักเอาอารมณ์ตัวเองเป็นหลักเอาความรู้สึกตัวเองเป็นหลัก เอาตัวตนเป็นที่ตั้ง เราถึงพากันมีปัญหา เพราะเรามันทำตามที่เราได้รู้ได้เห็น สิ่งเหล่านี้มันเลยครอบงำเราจนมืดมิดบอดสนิท การเรียนการศึกษาเนี่ยถือว่าดี แต่ว่า มันขาดภาคประพฤติภาคปฏิบัติ แล้วส่วนใหญ่ก็ใจอ่อนสัมมาสมาธิมันตั้งไม่ได้ ไม่มีความตั้งมั่น เราทุกคนถึงมาถือหลักที่ว่าพระรัตนตรัย ได้แก่เอาพระพุทธเจ้าเป็นหลัก เอาความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง คือเอาธรรมะเป็นหลัก แล้วก็เอาพระอริยสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นหลัก ต้องเอาหลักอย่างนี้จะเอาหลักอย่างอื่นมันไม่ได้ ธรรมะของพระพุทธเจ้า ใช้ได้กับมนุษย์ทุกคน ที่อยู่ในทุกหนทุกแห่ง ทุกคนลองเดินไปอย่างนี้เหมือนกันทุกคน ไม่ว่าจะอยู่ประเทศไทยประเทศจีนประเทศฝรั่ง ประเทศอินเดียประเทศแขก ก็ต้องไปในแนวนี้ ถ้าไม่อย่างนั้นมันไม่ได้มันจะมีปัญหามันยุ่งเนี่ยเพราะการดำเนินชีวิตของเราจะเป็นได้แต่เพียงคน คนมันทำทั้งดีทำทั้งชั่วทั้งผิดทั้งถูก แต่ว่า สิ่งที่ถูกไม่ค่อยจะทำกันหรอก เพราะธรรมชาติเนี่ยของจิตใจมันเหมือนน้ำฝน ตกลงมาจากฟ้า ลงสู่ภูเขา มันก็ไหลลงไปสู่ที่ต่ำไปสู่ที่ลุ่ม มันไม่มีความเห็นถูกต้องไม่เข้าใจถูกต้องก็ไปทำอย่างนั้น เราจะไปหาผู้นำไม่ได้ ตัวเราเองนี่แหละคือผู้นำ เราต้องนำตัวเองออกจากทุกข์ ออกจากเหตุให้เกิดทุกข์เราจะถึงข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ เราต้องเป็นผู้นำเสียเอง เราจะไปเอาผู้นำภายนอกมันยุ่ง เพราะว่าเรื่องจะไปแก้ไขคนอื่นเนี่ยมันยาก เราเป็นประชาชนก็ต้องปฏิบัติที่ใจของเราที่กายที่วาจาของเราทุกคน อยู่ทุกหนทุกแห่ง เราจะเป็นพระจะเป็นพระวัดบ้านพระวัดป่า จะเป็นมหายานเถรวาทวัชรยาน หรือทุกๆศาสนา ก็ต้องไปในแนวเดียวกันนี่แหละ ทุกคนจะไปแนวอื่นไม่ได้ ไปแนวอื่นมันแก้ปัญหาไม่ได้ เพราะความเห็นแก่ตัวจะไปแก้ปัญหาได้ยังไง อย่างคนเป็นโรคเบาหวาน จะแก้มันก็อยู่ที่อาหารไปกินยามันคือไปแก้ที่ปลายเหตุ อย่างคนเรามันยากจนก็เพราะติดในอบายมุข กินเหล้าเจ้าชู้เล่นการพนันเที่ยวกลางคืนขี้เกียจขี้คลานคบคนพาลเป็นมิตรอย่างนี้ มันครอบงำเราไปหมดเพราะเราเป็นคนเห็นแก่ตัวไม่เสียสละ ไม่ตั้งมั่นในการขยันเสียสละรับผิดชอบ ไม่ตั้งมั่นในความกตัญญูกตเวที ไม่มีความสุขในการทำความดี มีแต่จะเอาจะมีจะเป็นจะเด่นจะดัง ไม่ได้เข้าสู่กฎแห่งกรรมที่เป็นไปในฝ่ายที่จะดับทุกข์ได้เลย มีแต่สร้างปัญหาให้กับตัวเอง เราจะไปโทษใคร เรื่องความยากจนเราจะไปโทษใคร ที่เราเรียนหนังสือไม่ดีเราจะไปโทษใคร ที่เราทำงานออกมาไม่ดีเราจะไปโทษใคร เพราะว่าการปฏิบัติมันเป็นเรื่องของเรา เป็นเรื่องของตัวเรา เราทุกคนต้องพากันแก้ไข ถ้าไม่แก้ไขมันไม่ได้ ทำไมถึงไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ได้ปฏิบัติ เหมือนกับลมหายใจเนี่ย เราต้องหายใจเอง ทานอาหารเราก็ต้องทานเอง คนไม่มีปัญญาก็จะไปโทษสิ่งโน้นสิ่งนี้ ไม่เป็นระเบียบไม่เป็นวินัยจะไปแก้ไขที่คนอื่น มันไม่ได้ ต้องกลับมามองดูตัวเอง เราต้องใจแข็ง ใจเข้มแข็ง เราใจอ่อนไม่ได้ ต้องมีสัมมาสมาธิให้มั่นคง คนเราจะไปใจอ่อนไม่ได้ต้องใจเข้มแข็ง คนเราที่มันเสียคนก็เพราะความใจอ่อน ถ้าเราไม่เข้มแข็งมันไม่ได้หรอก ไม่มีสัมมาสมาธิไม่มีความตั้งมั่น เมื่อสมาธิก็ยังไม่มี ไม่มีความตั้งมั่น แล้วปัญญาที่บริสุทธิ์จะมาจากไหน เพราะว่ามันไม่มีฐานที่จะก้าวไปสู่ปัญญาได้เลย เราต้องใจเข้มแข็ง เพราะเราจะเสียคนเพราะความใจอ่อนของเรานี่แหละ เห็นไหมเนี่ยคนสมัยใหม่เลี้ยงลูกมา กลัวลูกจะทุกข์ กลัวลูกจะลำบาก เลยไม่ได้ฝึกลูกเลย เลี้ยงให้โตแต่ร่างกาย แต่ว่าจิตใจคุณธรรมศีลสมาธิปัญญาไม่มีเลย อย่างนี้มันเป็นการทำร้ายลูกของเราเนี่ย เพราะความที่เราเป็นคนใจอ่อน เป็นคนไม่มีปัญญา